Honda CB 1000R Classic Bike รูปแบบสปอร์ต Neo Cafe Yamaha XSR 900 Naked Bike ในแบบ Sport Heritage Ducati Monster 821 Naked Bike ในแบบสปอร์ต สัญชาติอิตาเลียน Kawasaki Z900 RS Model Classic แห่งค่ายยักษ์เขียว Yamaha SR 400 Big Bike แนววินเทจ เอาใจคนชอบรถสายย้อนยุค สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ ตุลาคมนี้กรุงศรีออโต้เอาใจสาวก Naked Bike Classic Bike ขับขี่กันอย่างง่ายๆ จะมีคันไหนกันบ้าง ตามอุ้มมาชมกันเลยค่ะ Honda CB 1000R Classic Bike รูปแบบสปอร์ต Neo Cafe เครื่องยนต์ 1,000 ซีซี จดทะเบียนปี 2020
ตัวรถสีแดงเทา ไฟหน้ากลมเดี่ยวดวงใหญ่ เรือนไมล์ดิจิตอล เบาะนั่ง2ตอน ปลายท่อมีการเปลี่ยนมาใหม่
แนะนำควรซื้อกระจกมองข้างเพิ่มนะคะ ยางหน้าหลังโซ่และสเตอร์อาจจะต้องเปลี่ยนค่ะ Yamaha XSR 900 Naked Bike ในแบบ Sport Heritage เครื่องยนต์ 850 cc จดทะเบียนปี 2021
ตัวรถยังคงสภาพเดิม ไม่มีการดัดแปลง ตัวรถสีเทา ไฟหน้ากลมเดี่ยวดวงใหญ่ เรือนไมล์ดิจิตอล เบาะทูโทน
ยางหน้าหลังยังคงใช้งานได้อีกนาน โซ่สเตอร์อาจจะต้องเปลี่ยน Ducati Monster 821 Naked Bike ในแบบสปอร์ต สัญชาติอิตาเลียน เครื่องยนต์ 800 ซีซี จดทะเบียนปี 2020
ตัวรถยังคงสภาพใหม่ สีแดง ไฟหน้ากลมเดี่ยวดวงใหญ่ เรือนไมล์ดิจิตอล เบาะนั่งยังคงสภาพเดิม ปลายท่อคู่มีการเปลี่ยนมาใหม่ ยางหน้ายังคงใช้งานได้อีก1ปี โซ่และสเตอร์อาจจะต้องเปลี่ยน
Kawasaki Z900 RS Model Classic แห่งค่ายยักษ์เขียว เครื่องยนต์ 950 ซีซี จดทะเบียนปี 2022
ตัวรถสีเขียวดำ ถังน้ำมันขนาดใหญ่ สภาพรถยังคงสภาพเดิม ไฟหน้ากลมเดี่ยวดวงใหญ่ เรือนไมล์คู่ แบบอนาล็อก ดิสเบรกหน้าหลัง ยางหน้าหลังยังคงสภาพใหม่
Yamaha SR 400 Big Bike แนววินเทจ เอาใจคนชอบรถสายย้อนยุค เครื่องยนต์ 400 ซีซี จดทะเบียนปี 2022
ตัวรถสีดำ สภาพใหม่ ไฟหน้ากลมเดี่ยวดวงใหญ่ เรือนไมล์คู่แบบอนาล็อก บังโคลนโครเมียมเงาวาว คันนี้สตาร์ทเท้า ยางหน้าหลังสภาพใหม่ ใช้งานได้อีกนาน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจพบกันในงานประมูล Big Big Bike การประมูล Big Bike ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 เวลา 12 นาฬิกา ณ สหการประมูล สำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย ยังมีรถให้เลือกประมูลอีกมากกว่า 250 คัน แล้วมาพบกันนะคะ